เปิดกล้องอยู่คนเดียว
อืมสมการคืออะไรครับดูสมการดูบนจอเลย
การเดินทาง
สมการคือ
สมการคือการเท่ากับ จริงไหม
หายคนแบบ
อย่างเช่น
ค่ะ
อ่าอย่างเช่น กอไก่บวกห้า เท่ากับ ยี่สิบแสดงว่า อะไรก็ได้ที่มันเป็นกอไก่บวกห้าเท่ากับยี่สิบ ที่ทำให้สมการเป็นจริง หรือเท่ากับนั่นแหละก็เรียกว่าสมการ ก็คือการแทนค่า จำได้ไหมตอนป ห้า ครูสอนไปแล้ว
ได้
เออเปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนไอ้เปลี่ยนจากบวกเป็นลบอย่างเงี้ย พอจะจำได้ไหม
ไม่ได้
อืมไม่ได้
ได้เลยสักอย่าง
อ่าไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาทบทวน
อือหือ
เมื่อกี้ครูอธิบายไปแล้วคือการเท่ากับใช่ไหม
อ่ะ
อืม
ไอที่โดดได้ไม่ได้
เอามาดู
บ่
สมการที่กำทำให้เป็นจริงเห็นไหมเธอเห็นไหม สี่สิบ
อือจะ
คูณหกสิบเท่ากับหกสิบคูณสี่สิบจริงไหม
หืม
จริงไหม สี่สิบคูณหกสิบกับ หกสิบคูณสี่สิบหรือห้าคูณสี่กับสี่คูณห้ามีค่าเท่ากันไหม มีค่าเท่ากันแสดงว่าถ้ามันเป็นเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้แสดงว่า มันเป็นจริง อย่างเช่น อันนี้สมการที่เป็นเท็จ อันนี้สมการที่เป็นจริงกับเท็จจริงก็คือหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองอันนี้คือสมการที่เป็นจริงเข้าใจไหม อย่างเช่นห้าบวกสี่เท่ากับสิบสองนี้ เป็นเท็จเพราะอะไรห้าบวกสี่เป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ ปุลุก
ลูกไม่อยู่
ใคร เอาไอ้
เอาพวกลูกเราไปไหนเหอะ
แจนแจน ห้าบวกสี่เป็นเท่าไหร่
ห้าบวกสี่เป็นแปด
หืม
โอ้ยตลกนะโหมากเลย
ห้าบวกสี่เป็นเท่าไหร่
ห้าบวกสี่เป็นเก้า
เออห้าบวกสี่เป็นเก้าแต่สมการบอกว่าห้าบวกสี่เป็นสิบสองแสดงว่าสมการมันเป็นเท็จเพราะมันอะไร เพราะมันอะไรครับ เพราะมันไม่ได้ เท่ากับนึกออกไหม อ่าดูนะ อย่างเช่น สองเอาง่ายๆสองบวก สิบเท่ากับเท่าไหร่
สองบวกสิบเป็นสิบสอง
เท่ากับ สิบบวกสองไหม เท่ากับสิบบวกสองไหม เท่ากับไหมเพราะมีค่าเท่ากับสิบสองเหมือนกันจริงไหม จริงไหมครับ
จริง
เออจริงมันมีค่าเท่ากับสิบสองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้คือสมการที่เป็นจริงเนี่ยจริง แสดงว่าอะไรที่มันทำให้สมการที่เป็นจริงก็คือถูกต้อง อย่างเช่นสองคูณห้า เป็นสิบกับห้าคูณสองเป็นสิบแสดงว่า สมการเป็นจริงเข้าใจหรือยัง ง่ายๆ ต่อไปสมการที่เป็นเท็จ ตัวอย่างร้อยลบเจ็ดเท่ากับเจ็ดลบร้อย เป็นเท็จไหม หรือเป็นจริง
เป็น เป็นเท็จ
ในนี้บอกเป็นเท็จเพราะว่าร้อยลบเจ็ดได้เท่าไหร่ ร้อยลบเจ็ดได้เก้าสิบสามจริงไหม
จริง
แต่เจ็ดลบร้อย ได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้ถ้าได้ก็ติดลบจริงไหม เออแสดงว่าสมการมันจึงเป็นเท็จคือมันไม่มันไม่เป็นจริงเนี่ยเขาเรียกว่าสมการเป็นเท็จ อ่า เข้าใจเนาะ โอเค เดี๋ยวต่อ
ยัง
อ่ะต่อไปมาดูอีกข้อหนึ่ง จะยกตัวอย่างให้ดู ให้เห็นชัดเลย เดี๋ยวจะให้ลอง ลองทำแบบฝึกหัดดูอ่ะสมมติว่า สอง คูณห้า เท่ากับ ห้า คูณ สองสมการเป็นจริงหรือเท็จ ฮะ ตอบครับสมการเป็นจริงหรือเท็จ เรียนตอบ สองคูณห้าเท่ากับห้าคูณสอง สองคูณห้าเท่าไหร่ ห้าคูณสองเท่าไหร่ ถ้ามันเท่ากับแสดงว่าเป็นจริงหรือเท็จถ้ามันเท่ากับแสดงว่าเป็นจริงหรือเท็จ เออเป็นจริง แสดงว่าสองคูณห้าเป็นสิบกับห้าคูณสองเป็นสิบสมการเป็นจริงหรือเท็จ
เท็จ
นี่ สองคูณห้าได้สิบ กับห้าคูณสองได้สิบสมการเป็นจริงหรือเท็จ
น้อง จริงหรือเปล่า
ครูถามว่าสองคูณห้าได้สิบไหม ห้าคูณ
ได้ค่ะ
เออห้าคูณสองได้สิบไหม
ได้
เออแสดงว่ามันเท่ากับไหม
เท่ากัน
เออแสดงว่าอะไรที่เป็นเท่ากับคือเป็นสมการที่เป็นจริง นึกออกไหมครับนี่เป็นจริง เออ อย่างเช่น อ่าเจ็ด ลบห้า เท่ากับ ห้า ลบเจ็ด ได้เท่ากันไหม ได้เท่ากันไหมครับ
เอ่อ
เจ็ดลบห้าหรือสอง ห้าลบเจ็ดติดลบสองเท่ากันไหม
ไม่ครับ
ไม่เท่า
ไม่เท่ากันแสดงว่าสมการเป็นจริงหรือเท็จ
เท็จ
เออเป็นเท็จครับ แค่นี้เองง่ายๆ สมการที่เป็นจริงกับเท็จ ก็คืออะไรที่มันเท่ากับ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง อย่างเงี้ย
จ้ะ
มันก็จะเป็นสมการที่เป็นจริง
ไอ้ปอยเอาไปทำไม
กับเท็จ อ่ะ
ฮะ
เข้าใจแล้วนะ
ว่าเขา
อ่าต่อไป มาดูต่อไปนะครับ เรื่องของ เรื่องการแก้สมการเนาะ การแก้สมการ
ขอให้เขา
อ่ะครูสอนไปแล้ว อย่างเช่น หนึ่งร้อย
นี่
หาร หารอะไร หารอะไรไม่รู้ หนึ่งร้อยหารกอไก่
ครู
ครับ หนึ่งร้อยหารกอไก่ได้เท่ากับ
ไม่ต้องไปเอาใบงานมานี่
ไม่ต้องครับเดี๋ยวครูจะส่งใบงานให้ทางไลน์
อ๋อ
อ่ะ ต้า มี
ค่ะ
ดูนะ กอไก่หารหนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งร้อยหารกอไก่เท่ากับยี่สิบ
อะไร
แสดงว่าการแก้สมการคือย้ายข้างใช่ไหม
ยังไม่ได้ขอเข้าร่วม
ไปซ้ายหนึ่งอยู่คือยังไง ซ้ายที่สนทนาอยู่ พวกเขายังไม่เชิญหรือเปล่า
อืมไม่รู้ ครูขา
อะไร
ครู ทำไมอันนี้มันเข้าไม่ได้
อันไหน
อันตัวนี้
ลิงก์เหรอ
คุณบอกเรียนด้วย
ก็คลิกเข้ามาแบบ เขาได้โหลดแอปไหมล่ะในเครื่องเขาเนี่ย
ตรง
อ๋อได้แล้วมันเป็นอย่างนี้
มันเป็นอย่างนี้
เป็นยังไงเดี๋ยวแป๊บนึง
คุณอยู่อีกสาย
ใช่ ข้างนั้นข้างนั้นคาใส่กับใครอยู่หรือเปล่า
ไหน
ไม่ได้เข้า งงเหรอ
ใครจะเข้า
ปอน
ปอมมันมีแอปไหมเครื่องเครื่องมันได้โหลดแอปไหม
ก็ โหลดโหลดอยู่
โหลดอยู่
เออ เข้ามาเป็นยังไงหน้าจอลองส่งมาดูดิ
อืม
นี่ก็ได้ มานั่งตรงนี้ผมก็นั่งนู่นให้ครูเขาบอก
เรียนกับไอ้แกเลย
นู่นไง
เรียนกับไอ้แกก่อน
เองเรียนอยู่บ้านเนี่ยก็ไปนั่งเรียนกันเองมันมันขึ้นอย่างนี้
มีสายหนึ่ง ว่า
มาดูเดี๋ยว การแก้สมการเนาะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คูณ
อยู่บ้าน ไทยจริง
ไอ้บุเต้
คูณ a หนึ่งร้อยคูณ a หนึ่งร้อยคูณ a เท่ากับ เท่ากับ เท่ากับสิบอ่าดูนะ เห็นไหมบนบนกระดานเห็นไหม เห็นทุกคนไหมครับ
หนูจะไป
หนึ่งร้อยคูณ a เท่ากับสิบวิธีการแก้สมการให้ให้แก้โดยการย้ายข้างเนาะ
มีทุกคนเลย
จากคูณก็มาเป็นอะไร เอาเขียน a ดูนะ a เท่ากับ
ๆครูเขาเขียนตรงไหน
เท่ากับ สิบ เพราะฉะนั้นย้ายมาก็จะเป็น หนึ่งร้อย จากคูณก็เป็นอะไร
ครูครูครูเดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเรียนต่อผมขอไปกินข้าว
อ่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหารสิบใช่ไหมจากจากคูณเป็นหารเห็นไหมนี่ อ่าจากคูณเป็นหาร เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยหารสิบได้เท่ากับเท่าไหร่ ใครตอบได้ ถ้า
มือ
เจน
อะไรครูเรียกหนูทำไม
หนึ่งร้อยห้าสิบได้เท่าไหร่ดูดู
อะไรนะ
หนึ่ง
หนึ่งร้อยห้าสิบอะไร
สิบสิบหารหนึ่งร้อยได้เท่าไหร่
ห้าสิบ เอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบเหรอ
สิบหารหนึ่งร้อย
สิบเรา
ใน องค์
สิบอะไรได้หนึ่งร้อยวิธีการจากหารเป็นคูณ เนี่ยจากคูณก็เป็นหารเห็นไหม
ได้ตอนหนึ่งไหมครูสิบหาหนึ่งร้อยอ่ะ
สิบหารหนึ่งร้อยได้เท่าไหร่
ศูนย์จุดหนึ่ง
บ้าได้ศูนย์จุดหนึ่ง ได้สิบสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยไง ไม่เชื่อเธอเอาสิบคูณสิบได้หนึ่งร้อยไหม
อ่ะ
เออสิบคูณสิบได้หนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นการแก้สมการก็คือ a จึงมีค่าเท่ากับสิบเห็นไหมนี่ a จึงมีค่าเท่ากับสิบ แก้สมการเห็นไหม สมการ
นี่ต้องไปเอาตังค์ด้วย
แก้สมการ หนึ่งร้อยคูณ a เท่ากับสิบเพราะฉะนั้น a เท่ากับสิบหาร สิบเอ้ยไม่ใช่ เพราะฉะนั้น a เท่ากับหนึ่งร้อยหารสิบเพราะฉะนั้น a จึงมีค่าเท่ากับสิบ นี่คือ สมการ ถ้าได้อย่างนี้แสดงว่าสมการเป็นจริงหรือเป็นเท็จ ฮะ
เย้ง
เป็นจริงโอเคเป็นจริงครับ
เหรอเอาถูกเลย
เป็นจริงเพราะอะไรเพราะว่า สิบหารหนึ่งร้อยมันต้อง ได้สิบอยู่แล้วจริงไหม เออถ้ามันถ้ามันได้สิบแสดงว่ามันถูกต้องก็คือเป็นจริงถ้ามันไม่ได้ตาม ที่เราหารแสดงว่ามันเป็นเท็จแค่นั้นเอง
ที่โรงเรียน
อ่า
อันนี้ก็หมดแล้ว เย้ คุณเราอยู่กับมอนอเดอร์
มีหน้าเหรอ